สำหรับคลิปลองให้ในคลิปนี้นะครับกระผมนายอัง MrCast จะมาอยู่กับการทดลองอาวุธทั้ง 20 ชนิดกันนะครับ ว่าอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยมันใช้งานยังไง มันทำงานยังไงนะครับ มันมีผลยังไงนะครับผมอาวุธชนิดไหน support กับ stance ไหนบ้างนะครับ อาวุธชนิดไหนมีเงื่อนไขในการใช้งานที่ยุ่งยากยังไงเนี่ย ในคลิปนี้เนี่ยจะมีคำตอบให้เพื่อนๆนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยดีกว่านะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยอาวุธชนิดไหนมันใช้งานยังไงบ้างนะ อันแรกเลยนะครับ Willow Wood Staff นะครับ อันนี้เนี่ยผมคงไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามันเป็นพลองที่ทุกคนต้องได้กันอยู่แล้วนะครับ มันเป็นพลองเริ่มแรกเลยนะครับ ซึ่งเจ้าพลองนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 30 หน่วยนะครับผม อันถัดไปนะครับ Twin Serpent Staff นะครับ เจ้าพลองนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 40 หน่วยนะครับ โดยความสามารถของเจ้าพลองอันนี้นะครับ มันจะเพิ่ม damage ของ Light Attack Combo Finisher ซึ่งเจ้า Light Attack Combo Finisher นะครับ ก็คือการที่เราโจมตีรัวๆนะครับแบบนี้นะครับ แล้วการกระโดดทุบแบบนี้เนี่ย นี่กระโดดทุบพลองลงพื้นแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือการโจมตีที่เรียกว่า Light Attack Combo Finisher นะครับผม มันจะเพิ่ม damage ของการโจมตีแบบนี้นะ และถ้าเกิดตัวเราอยู่บนน้ำนะครับ ไอ้เจ้า Light Attack Combo Finisher เนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้พลองอันนี้นะครับผม ชิ้นถัดไปนะครับ Wind Bear Staff นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 50 หน่วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มอัตราการติด Critical เนี่ยให้ตัวละครของเรา 4%โดยเจ้าความสามารถของพลองอันนี้นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสติด Critical นะครับของการโจมตี Unveiling Strike นะครับผม ซึ่งเจ้าการโจมตีแบบ Unveiling Strike นะครับ ก็คือเมื่อเราใช้ Cloud Step ปุ๊บ แล้วเรากดสี่เหลี่ยมกดตีเบ้า นี่มันจะวิ่งเข้าไปเตะแบบนี้นะครับ นี่อันนั้นคือการโจมตีแบบ Unveiling Strike เนาะ ถ้าเกิดเราถือพลองอันนี้อยู่เนี่ย มันก็จะเพิ่มโอกาสติด Critical ให้การโจมตีเมื่อกี้นะครับ อันถัดไปนะครับ Cloud-Patterned Stone Staff นะครับ เจ้าพลองนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 60 และจะเพิ่มพลังป้องกันเราอยู่ที่ 30 ด้วย อันนี้ถือว่าเพิ่มเยอะนะครับ เพราะว่าตอนที่เราได้พลองอันนี้มาเนี่ย เราอยู่ประมาณ Chapter 2 แค่นั้นเองนะครับผม มันเท่ากับเกราะชิ้นหนึ่งเลยนะสำหรับพลังป้องกัน 30 เนาะ ความสามารถของพลองอันนี้นะครับจะเพิ่ม damage ให้ Charge Smash Heavy Attack นะครับ ซึ่งเจ้า Charge Smash Heavy Attack นะครับ มันก็คือสายทุบนั่นแหละ ก็คือเรากดชาร์จโจมตีแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือ Charge Smash Heavy Attack เนาะ มันจะเพิ่ม damage ให้การโจมตีประเภทนี้นะ ตีปกติไม่นับนะครับ นับเฉพาะการชาร์จโจมตีเท่านั้นนะครับผม อันถัดไปนะครับ Rat Sage Staff นะครับ อันนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 66 หน่วยนะครับ และยังเพิ่มโอกาสติด Critical ให้เพื่อนๆด้วย 7%นะครับผม ซึ่งความสามารถของเจ้าพลองอันนี้นะครับ เมื่อการโจมตีครั้งที่ 4 ของเราที่เป็นการหมุนควงพลองรอบตัวนะครับของการโจมตีเบาเนาะ แล้วก็การหมุนควงพลองที่เราเอาไว้ใช้ปัดธนูนะครับ อันนี้เนี่ยมันจะมีพายุทรายเกิดขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งในเจ้าพายุทรายนี้เนี่ยจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีแล้วก็ระยะการโจมตีให้ด้วยนะ อันนี้นะครับการโจมตีครั้งที่ 4 3 4 เห็นไหมมันจะมีทรายออกมารอบๆนะครับผม แล้วถ้าเกิดเรากดควงกระบอง อันนี้นี่เห็นว่ามันก็จะมีทรายเหลืองๆโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าทรายนี้เนี่ยมันจะเพิ่มระยะการโจมตีให้ด้วยนะ แต่มันไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะครับ มันเพิ่มนิดเดียว นี่ มันเพิ่มนิดเดียวนะครับ มันไม่ได้เพิ่มเยอะมากเนาะ อันนี้ก็ลองตัดสินใจใช้ดูนะครับ ว่ามันคุ้มไหมนะครับสำหรับ Rat Sage Staff เนาะชิ้นถัดไปนะครับ Loongwreathe Staff นะครับ ซึ่งเจ้าพลองอันนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 70 หน่วยนะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นพลองสายยืดเสาหรือว่าสาย Pillar Stance เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าเจ้าพลองอันนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage ของทุกการโจมตีที่เป็นการโจมตีของ Pillar Stance เนาะซึ่งการโจมตีของ Pillar Stance นะครับมันก็จะมีนี่เลย Sweeping Gale แล้วก็ Churning Gale นะครับนี่ นอกจากนั้นนะครับยังเพิ่มพลังโจมตีของ Charge Heavy Attack ของสาย Pillar Stance ด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเหมาะกับสาย Pillar มากๆนะครับ แต่มันไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีของการโจมตีปกตินะ มันเพิ่มเฉพาะ move ที่เราใช้ท่าของสาย Pillar Stance นะครับผมการโจมตีปกติไม่เกี่ยวนะครับ อันถัดไปนะครับ Kang-Jin Staff นะครับ เจ้าพลองอันนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี 70 แล้วก็จะเพิ่มอัตราการติด critical ให้เพื่อนๆ 6%ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าไอ้เจ้าพลองอันนี้เนี่ยเป็นที่นิยมใช้กันมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในระหว่าง Chapter 3 และ Chapter 4 เนาะ เพราะว่ามันเท่นะครับ แล้วก็มีสายฟ้าเปรี้ยปลาเปรี้ยปลาให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับสำหรับเจ้าพลองอันนี้เนาะ โดยความสามารถของเจ้าพลองอันนี้นะครับ นั่นก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้สกิล Punishing Downpour นะครับในการโจมตี มันจะทำ damage สายฟ้านะครับ แทนที่การโจมตีปกตินะครับผม และ Punishing Downpour คืออะไรล่ะ Punishing Downpour คือสกิลเม็ดนี้ครับ นี่ใน Martial Art นะครับ เม็ดที่ 4 นะครับ ซึ่งสกิลนี้เนี่ยในการ combo นะครับ Light Attack Combo เราสามารถกดได้ 5 ครั้งนะครับ ก็คือตี ตี ตี แล้วก็หมุนตัวตี แล้วก็ควงกระบองนะครับ และครั้งที่ 5 จะเป็นการกระโดดทุบเนาะ ภายในการโจมตี 4 ครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่เริ่มโจมตีจนถึงหมุนควงกระบองรอบตัวนะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องโจมตีโดนศัตรูทั้งหมด 6 ครั้ง แล้วมันจะเพิ่ม damage ของการโจมตีที่เป็นกระโดดทุบในครั้งสุดท้ายนะครับ ให้ damage มันแรงขึ้นนะครับผมสำหรับเจ้าสกิลนี้เนาะ หลักการทำงานของสกิล Punishing Downpour นะครับ นั่นก็คือนี่เลย 1 2 3 4 นี่ ระหว่างที่ควงกระบองนี้เนี่ย ก่อนหน้าตั้งแต่เริ่มตีจนถึงควงกระบองเมื่อกี้นะครับ ให้ตีโดนศัตรูทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ดูกันอีกที 1 2 3 4อะไรที่สุดท้ายนะครับ อันนี้จะแรงขึ้นนะครับผมและจะทำ damage สายฟ้าใส่ศัตรูนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ Kang-Jin Staff นะครับ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอสายฟ้าที่มันวนรอบๆ ตอนที่เราควงกระบองเนี่ยมันไม่ได้ใส่สถานะไฟฟ้าช็อตให้ศัตรูนะครับ มันจะใส่ให้เฉพาะตอนที่เรากระโดดเอาพลองทุบพื้นนะครับแล้วมีฟ้าผ่าลงมา อันนั้นแหละจะทำให้ศัตรูติดสถานะไฟฟ้าช็อตเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าฟาดครั้งเดียวแล้วมันจะติดเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องฟาดต่อเนื่อง 2-3 ครั้งนะครับศัตรูถึงจะติดสถานะไฟฟ้าช็อตได้เนาะ อันนี้เนี่ยแอบใช้ยากในระดับหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญคือมันเท่นะครับสำหรับ Kang-Jin Staff เนาะ อันถัดไปนะครับ Chu-Bai Spear นะครับ อันนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้จะไม่ใช่พลองแต่มันจะเป็นหอกเนาะ ซึ่งไอ้เจ้า Chu-Bai Spear เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 75 หน่วยนะครับผม โดยความสามารถของเจ้าหอกอันนี้นะครับ มันจะเปลี่ยนการโจมตีปกติของเราที่เป็น Attack Combo นะครับที่เราโจมตีเบานะครับ เป็นการโจมตีรูปแบบหอกแทนเนาะ ซึ่งเจ้าหอกอันนี้นะครับยังเพิ่ม damage ให้กับ skill ของสายแทงอีกด้วยนะครับ หรือว่าสาย Thrust Stance เนาะ เดี๋ยวเรามาดูการโจมตีปกติเมื่อเราใช้ Chu-Bai Spear กันนะครับ มันจะเป็นการนี่แทง หมุนฟาด ควงหอก แล้วก็นี่ครับฟาดลงมานะครับ เป็นการฟันนะครับ ไม่ใช่ทุบพื้นนะ อีกที่ นี่ แล้วก็ฟันนะครับ กระโดดฟันเนาะ แล้ว skill สาย Thrust Stance นะครับที่มันเพิ่ม damage นะครับ ก็แทบทุก skill เลยทั้ง Offense Defense นะครับที่เราตีเบา ตีหนัก แล้วก็ตีหนักนะครับ นี่แบบนี้ หรือว่า ตีเบา ตีหนัก แล้วก็ตีเบาค้างนะครับ ที่เราจะหมุนควงหอกแบบนี้นะครับ มันก็เพิ่ม damage ด้วยนะ รวมไปถึง Charge Heavy Attack นะครับ ที่เราจะแทงพลองไปข้างหน้า อันนี้มันก็เพิ่ม damage ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ Chu-Bai Spear เนาะ ชิ้นถัดไปนะครับ Chitin Staff นะครับ เจ้าพลองอันนี้จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 80 หน่วย และจะมีอัตราการเกิด critical เพิ่มขึ้นอีก 5%นะครับผม ซึ่งความสามารถของเจ้าพลองอันนี้นะครับ เมื่อเราใช้การโจมตีแบบ Charge Heavy Attack ใส่ศัตรูนะครับ จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้เรานะครับ ตามแถบโฟกัสที่เราหายไปนะครับ แต่ต้องบอกว่าเจ้าพลองอันนี้เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเยอะนะ อันนี้เนี่ยเลือดผมลดนะครับ นี่เห็นไหมเลือดผมลดลงมาเรื่อยๆนะ เพราะผมติดพิษนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองใช้ Charge Heavy Attack ดูนะครับ ที่แถบโฟกัส 3 เม็ดนะครับ อันนี้ความสามารถของพลองล้วนๆนะ ไม่มี skill มาเอี่ยวนะครับผม ปั้ง นิดเดียวจริงๆครับ นิดเดียวมาก ข้อเล็กๆเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้า Chitin Staff นะครับ ความสามารถอันนี้เนี่ยมันใช้งานไม่ค่อยได้ผลนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเพิ่มน้อยไปนิดนึงเนาะ ต่อไปนะครับ Spikeshaft Staff นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพลองระดับทองที่เราสามารถ craft ได้เป็นอันแรกของเกมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับเจ้า Spikeshaft Staff เนาะ โดยเจ้า Spikeshaft Staff นะครับจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 80 หน่วยนะครับผม โดยความสามารถของมันนะครับ เราจะได้ค่าโฟกัสเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เรา Seeing Through การโจมตีของศัตรูได้นะครับ Seeing Through เกมนี้นะครับ ส่วนใหญ่หลักๆนะครับ เท่าที่ผมเจอและผม test มานะครับ มันจะมีอยู่ 2 skill skill แรกก็คือ Resolute Strike Counter Flow นะครับของสายทุบหรือว่าสาย Smash นะครับที่เราจะเคาน์เตอร์ศัตรูแล้วก็สวนด้วยการฟาดพลองเข้าไปนะครับผม ถ้าเกิดเราสามารถ see through การโจมตีของศัตรูได้เนี่ยพลองของเราจะกลายเป็นสีแดงเนาะและเราก็จะไม่เสียโฟกัสในการโจมตีครั้งนั้นด้วยนะครับผม แต่การที่เราจะใช้ Resolute Counter Flow เนี่ยเราต้องมีค่าโฟกัส 1 แต้มนะครับเราถึงจะสามารถ see through การโจมตีของ enemy ได้นะครับผม ส่วนอันถัดไปนะครับ นั่นก็คือ Lucky Strike นะครับ อันนี้เป็น skill ของสาย Thrust Stance หรือว่าสายแทงนั่นเอง ซึ่งเจ้า skill นี้นะครับ จะไม่ต้องใช้ค่าโฟกัสในการ see through การโจมตีของ Enemy นะครับ เราสามารถใช้ Spikeshaft Staff แล้วก็ใช้ Lucky Strike เนี่ยเพื่อเก็บเกจโฟกัสของเราได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของ Lucky Strike นะครับ มันจะถอยออกมาพร้อมกับร่างกายของเราเนี่ยเป็นเงาขึ้นมานะครับ เห็นแถบโฟกัสไหมครับ มันจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหม นี่มันจะเพิ่มขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ชั่วระยะเวลาหนึ่งเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ แต่ต้องบอกว่าการที่จะได้จังหวะ Seeing Through เนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องฝึกเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันติดค่อนข้างยากอยู่นะ อันถัดไปนะครับ Spider Celestial Staff นะครับ เจ้าพลองอันนี้จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 85 หน่วย และจะเพิ่มอัตราการติด Critical ให้เพื่อนๆอีก 12%นะครับผม ซึ่งเจ้าพลองตัวนี้นะครับ ความสามารถเบื้องต้นเนี่ยจะเหมือนกับเจ้า Chitin Staff หรือว่าเจ้าพลองอันนี้ที่ผมทำไปแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยไปย้อนดูกันได้นะสำหรับความสามารถเจ้า Chitin Staff นะครับ แต่มันจะเพิ่มความสามารถอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือเมื่อเพื่อนๆเนี่ยอยู่ในสถานะที่ติดพิษนะครับ และเราใช้ Charge Heavy Attack เนี่ยโจมตีศัตรูนะครับ เราจะสามารถแปะสถานะติดพิษใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าพองอันนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมอยู่ในสถานะติดพิษแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ Charge Heavy Attack ในการโจมตีศัตรู ศัตรูก็จะติดสถานะติดพิษไปด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ามันต้องเป็นเฉพาะ Charge Heavy Attack นะครับ การโจมตีปกติเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ศัตรูติดพิษเพิ่มขึ้นนะครับผม นี่เห็นป่ะ ต้องเป็น Charge Heavy Attack เท่านั้นนะครับ มันถึงจะติดพิษนะ ดูอีกทีนึง อึ๊บ เห็นปะ เพื่อนๆอาจจะต้องกระโดดฟาดมันหลายๆรอบหน่อยนะครับศัตรูถึงจะติดสถานะ Poison Bane เนอะเพราะว่ามันไม่ได้ติดง่ายขนาดนั้นนะครับสำหรับอันนี้เนาะคาถาอันนี้นะครับผม อันต่อไปนะครับ Visionary Centipede Staff นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นพลองสายๆเดียวกับ Spider Celestial Staff เมื่อกี้นี่เลยนะครับผม ซึ่งเจ้า Visionary Centipede Staff เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 90 หน่วยนะครับ และจะเพิ่มอัตราการติด Critical เพื่อนๆอีก 10%นะครับผม ความสามารถแรกก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆใช้ Charge Heavy Attack นะครับ ก็จะเพิ่มเลือดตามแถบ Focus Point นะครับที่เราสูญเสียไปนั่นเองนะครับผมแต่มันจะเพิ่มความสามารถอีกอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ นั่นก็คือเมื่อศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะที่ติดพิษนะครับ การฟื้นฟูเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลนะครับผม เดี๋ยวเรามา test กันดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Visionary Centipede Staff เนาะ โอเคครับ ตอนนี้ศัตรูในติดอยู่ในสถานะติดพิษแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า Charge Heavy Attack 3ขั้นเนี่ยมันจะเพิ่มเท่าไหร่ เห็นมันบอกว่ามหาศาลเนาะ นี่แค่นี้เห็นไหมทุกคนมหาศาลจริงๆครับ มันไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับสำหรับเจ้าพลองอันนี้นะครับ Visionary Centipede Staff เนาะอันต่อไปนะครับ Staff of Blazing Karma นะครับพลองอันนี้จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 100 หน่วยนะครับและจะเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนๆอีก 40 หน่วย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังเพิ่มความต้านทานสถานะเผาไหม้หรือว่า Burn Resistance เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 10 หน่วยด้วยนะครับผม ซึ่งความสามารถของเจ้าพลองอันนี้นะครับเหมาะสำหรับสายทุบหรือว่าสาย Smash นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Charge Heavy Attack หรือว่าการโจมตีหนักแบบชาร์จนะครับ โดยใช้ค่าโฟกัส 3 แต้มนะครับผม มันจะมีลาวาเนี่ยเผาไหม้รอบๆการโจมตีของเราด้วยนะครับ มาดูตัวอย่างกันนี่เลยชาร์จ 1 2 3 เมื่อครั้งที่ 3 นะครับ สาย smash นะครับ เห็นป่ะมันจะมีไฟรอบตัวเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดเราโจมตีล่ะ กระโดดทุบนี่ มันจะมีไฟเผาด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าไฟนี้เนี่ยมันจะทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่บนไฟนี้ด้วยนะ อันถัดไปนะครับ Golden Loong Staff นะครับ อันนี้เป็นพลองระดับ Mystical อันแรกที่เพื่อนๆจะสามารถ craft ได้นะครับ แต่เพื่อนๆต้องไปผ่าน quest มังกรทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วต้องจบ chapter 4 ก่อนนะครับ ถึงจะได้ของครบในการ craft เจ้าพลองอันนี้มาใช้งานเนาะ ซึ่งเจ้า Golden Loong Staff นะครับจะมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 108 นะครับ ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยจะเหมือนกับ Loongwreathe Staff ทุกประการเลยนะครับ ก็คือมันจะเพิ่มพลังโจมตีของท่าโจมตีสาย pillar ไม่ว่าจะเป็น Sweeping Gale Churning Gale นะครับ หรือว่าท่าตั้งเสาและฟาดของสาย pillar นะครับ แต่มันจะพิเศษอย่างหนึ่งคือ เมื่อเพื่อนๆมีค่าโฟกัสตั้งแต่ระดับ 3 ขั้นขึ้นไปนะครับ มันจะสามารถโจมตีและแปะสถานะ Thunderbane หรือว่าไฟฟ้าช็อตใส่ศัตรูได้นะครับผม ซึ่งไอ้เจ้าสถานะ Thunderbane เนี่ยมันทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการทำงานของเจ้า Golden Loong Staff มันทำงานยังไงนะครับ อันนี้เนี่ยเมื่อเรามีค่าโฟกัส 3 และใช้ Pillar Stance นะครับ มันจะทำการเสกสายฟ้ามังกรฟาดลงมานะครับ และศัตรูเนี่ยก็จะสามารถติดสถานะ Thunderbane ได้นะครับ เห็นไหมมันจะมีสายฟ้ารอบๆตัวศัตรูนะครับ เห็นปะ เป็นประกายเปรี้ยๆเปรี้ยๆอันนี้เนี่ยศัตรูจะโดน damage แรงขึ้นนะครับ ชั่วขณะหนึ่งเนาะ อันต่อไปนะครับ Bishui Beast Staff นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือมันจะเป็นพลองที่พลังโจมตี 105 แล้วก็บวกอัตราการติด critical ให้เพื่อนๆ 10%แค่นั้นเองครับสำหรับพลองอันนี้เนาะ อันนี้เนี่ยตรงไปตรงมานะ พลังโจมตีหนักแล้วก็เพิ่มอัตราการติด critical เยอะแค่นั้นเองครับสำหรับ Bishui Beast Staff นะครับผม ต่อไปก็คือ Tri-Point Double Edge Spear นะครับ อันนี้ไม่ใช่พลองนะครับ แต่มันเป็นหอกนะครับ อันนี้อยู่ในตระกูล Chu-Bai Spear เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่ามันโหดกว่า Chu-Bai Spear เยอะมากนะครับสำหรับเจ้าหอกอันนี้เนาะ ซึ่งเจ้าหอกอันนี้นะครับจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 135 และเพิ่มอัตราการติด critical ให้เพื่อนๆ 6%นะครับผม โดยความสามารถของเจ้าหอกอันนี้ก็จะเหมือนกับ Chu-Bai Spear ทุกประการเลย ก็คือมันจะเพิ่มความแรงนะครับของการโจมตีสาย Thrust Stance นะครับไม่ว่าจะเป็น Offense in Defense นะครับ หรือว่า Whirling Thrust นะครับ เจ้าหอกนี้ก็จะเพิ่มความแรงหมด รวมไปถึง Charge Heavy Attack ที่จะเป็นการแทงหอกออกไปข้างหน้าด้วยนะครับผม และที่เด็ดกว่านั้นก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เจ้าหอกเล่มนี้นะครับ ในการใช้สกิล Offense in Defense นะครับนี่ ตีเบาตีหนักแล้วก็ตีหนักนะครับ มันจะยิงพายุดาบไปโจมตีศัตรูจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะสำหรับสกิลนี้เนาะ อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นหอกเทพอีกอันหนึ่งนะครับผมของเกมนี้นะ อันต่อไปก็คือพลองจินกูแบงนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นพลองที่ดีมากๆอันหนึ่งนะครับ และเพื่อนๆจะได้รับมันทุกคนแน่นอนนะครับ เมื่อเพื่อนๆเล่นไปถึงเกมตอนท้ายๆเนาะ เจ้าพลองอันนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 135 นะครับ แล้วก็ค่าอัตราการเกิด Critical เนี่ยเพิ่มขึ้น 6%โดยความสามารถของเจ้าพลองอันนี้นะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ครบเซต Heaven Equal นะครับ อันนี้แค่ถือพลองไว้กับตัวเนี่ยมันก็มีความสามารถแล้วเนาะสำหรับเจ้าพลองอันนี้นะครับผม ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยจะทำให้เมื่อเราเก็บเกจโฟกัสเกินเกจที่ 3 เนี่ยระดับของค่าในการเก็บเกจโฟกัสของเราจะไม่ลดลงนะครับผม มันทำให้เราเก็บโฟกัสขึ้นขั้นที่ 4 ได้ง่ายมาก ซึ่งการที่เราโจมตีแบบ Heavy Attack และแบบชาร์จนะครับ โดยที่เราใช้โฟกัสระดับ 4 เนี่ยมันแรงมากๆนะครับผม ผม test ให้ดูนะครับ อันนี้เนี่ยผมมีเกจโฟกัสอยู่ที่ประมาณ 3 เกจนะครับ นี่เห็นปะเกจโฟกัสขึ้นเรื่อยๆนะครับ และมันจะไม่ลดลงนะครับ ถ้าเกิดผมไม่โจมตีศัตรูหรือว่าผมไม่ Perfect Dodge ของศัตรูนะครับ เกจโฟกัสผมก็ยังอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ลดลงมาเนาะ นี่ ต่อให้เราโฟกัสขึ้น 4 แล้วก็ตามนะครับ เกจโฟกัสของเราก็จะไม่ลดลงนะครับ และการโจมตีของเกจโฟกัสระดับ 4 เนี่ยมันแรงมากๆนะครับ นี่ แรงมาก ผมบอกเลยนะครับสำหรับเจ้าโฟกัสระดับ 4 เนาะพลองนี้เนี่ยผมแนะนำให้ใช้นะครับสำหรับใครที่ได้รับมันมาแล้วนะครับ มันใช้งานได้ดีมากๆนะ ต่อไปก็คือ Adept Spine-Shooting Fuban Staff นะครับ อันนี้จะเป็นพลองระดับ New Game Plus แล้วนะ ซึ่งเจ้าพลองอันนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 120 หน่วยนะครับ และจะเพิ่มอัตราการติด Critical ให้เพื่อนๆ 25%นะครับ อันนี้มากที่สุดในเกมนะครับสำหรับการเพิ่มอัตราการติด Critical เนาะ มันจะเพิ่มพลังตามโฟกัสที่หายไปนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะอะไรขนาดนั้นนะสำหรับความสามารถนี้เนาะ แต่เจ้าพลองนี้นะครับมันจะเพิ่มความสามารถขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ชาร์จ Heavy Attack โจมตีใส่ศัตรู การโจมตีนั้นจะยิงหนามออกไปโจมตีศัตรูรอบๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะโจมตีปกติดูก่อนนะ นี่เห็นปะการโจมตีปกติไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีหนามยิงออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ชาร์จ Heavy Attack นะครับ นี่อึ๊บ ปั้ง มันจะมีหนามยิงออกป่ะ เห็นไหมตัวเลข 450 เมื่อกี้นะครับ มันคือ damage จากหนามที่ยิงออกมานะ เดี๋ยวผมลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ เอาตรงนี้แล้วกัน นี่นะครับ ชาร์จ ชาร์จ แท่ง นี่ เห็นปะมันจะทำ damage ใส่ศัตรูรอบๆด้วยนะครับผมสำหรับหนามที่ยิงออกไปเนาะ อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง แท่ง นี่ เห็นปะมันจะมี damage 313 ขึ้นมา แล้วก็จะโจมตี damage ตัวรอบๆด้วยนะสำหรับเจ้าพลองอันนี้นะครับผม พลองอันถัดไปนะครับ Dark Iron Staff นะครับผม ซึ่งเจ้าพลองอันนี้เนี่ยจะสามารถ craft ได้ตอนที่เพื่อนๆเล่นระดับ New Game Plus เช่นกันนะครับผมสำหรับเจ้า Dark Iron Staff เนาะ โดยพลองอันนี้จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 110 หน่วยนะครับ และจะเพิ่มค่าความต้านทานสถานะแช่แข็ง 5 หน่วย เพิ่มค่าความต้านทานสถานะไฟเผาอีก 5 หน่วยนะครับสำหรับพลองอันนี้เนาะ ความสามารถของเจ้าพลองอันนี้เนี่ยมันบอกได้เลยว่ามันดีมากๆนะครับ มันทำให้เจ้าพลองนี้เนี่ยมันเป็นพลองที่แรงที่สุดในเกมนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีค่าพลังโจมตีอยู่แค่ 110 หน่วยก็ตามนะครับ นั่นก็คือพลองอันนี้เนี่ยจะแรงขึ้นตาม base defense นะครับที่เพื่อนๆมีนะครับ ยิ่งเพื่อนๆมีค่าพลังป้องกันมากขึ้นเท่าไหร่นะครับ พลองอันนี้ยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้นเนาะ ตอนนี้นะครับผมมีค่า defense อยู่ที่ 187 นะครับ พลองอันนี้เนี่ยจะโจมตีแรงอยู่ที่ 175 นะ งั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อให้เพื่อนๆดูนะครับผม ตอนนี้เนี่ยค่าพลังป้องกันผมอยู่ที่ 684 นะครับ ค่าพลังโจมตีนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็น 249 นะครับผมสำหรับการใช้เจ้า Dark Iron Staff เนาะยิ่งค่า Defense เพื่อนๆยิ่งเยอะ พลองนี้ยิ่งแรงนะครับสำหรับเจ้าพลอง Dark Iron Staff นะครับผมสำหรับชิ้นสุดท้ายในเกมนี้นะครับ นั่นก็คือ Storm Flat หลง Staff นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นพลองระดับ New Game Plus อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งเจ้าพลองอันนี้เนี่ยจะมีพลังโจมตีอยู่ที่ 140 นะครับ และจะเพิ่มอัตราการติด Critical ให้เพื่อนๆอีก 9%นะครับผม โดยความสามารถของเจ้าพลองอันนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนพลองมังกรอันอื่นแล้วนะครับ เจ้าพลองอันนี้เมื่อเรากดชาร์จโจมตีหนักนะครับ มันจะสร้างสถานะ Thunder Bane หรือว่าไฟฟ้าช็อตเนี่ยใส่ตัวละครของเรานะครับ เพื่อนๆได้ยินไม่ผิดครับ ใส่ตัวละครของเรานะครับ และเมื่อตัวละครของเรานะครับติดสถานะ Thunder Bane นะครับ การโจมตีด้วยพลองของเราทุกชนิดนะครับ จะทำให้ศัตรูสามารถติดสถานะ Shock State นะครับ หรือว่าสถานะที่จะทำให้ศัตรูโดนการโจมตีหนักขึ้นได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อเราชาร์จนะครับนี่เห็นไหม เราจะมีแถบสถานะขึ้นมานะครับ และเมื่อเราติดสายฟ้าช็อต เราโจมตี ศัตรูก็จะมีการติดสถานะไฟฟ้าช็อตด้วยนะครับ อันนี้ทุกการโจมตีเลยนะครับ การโจมตีปกติ ก็จะสามารถทำให้ศัตรูติดไฟฟ้าช็อตได้นะครับผม แต่ต้องอย่าลืมนะครับ เมื่อเราติดสถานะไฟฟ้าช็อตเนี่ยเราก็จะโดนโจมตีหนักขึ้นเช่นกันนะครับทุกคน อันนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนะนำการลองอาวุธให้ทั้ง 20 ชนิดนะครับผม อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นคลิปที่ผมตัดสินใจอยู่นานมากว่าจะทำมันดีไหมนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะล็อกสเปคในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับอาวุธเนาะ เพื่อนๆไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาอาวุธที่เราชื่นชอบรูปลักษณ์ที่ชื่นชอบแล้วก็อัปเกรดขึ้นมาได้นะครับ มันเป็นอาวุธชิ้นไหนชิ้นนั้นเลยนะครับ เพื่อนๆต้องเปลี่ยนอาวุธอย่างเดียวนะครับผม โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม